อำเภอสังขละบุรีร่วมกับชมรมธุรกิจท่องเที่ยวสังขละบุรีจัดแถลงข่าวการจัดงานผนึกพลังทางสังคมขับเคลื่อนสงกรานต์ปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงกรานต์สนุกปลอดภัยไร้ความรุนแรง ถนนข้าวสามวัฒนธรรม ถนนข้าวยาฮู สังขละบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาดสู้ศึกครึกครื้น ขับเคลื่อนนโยบายอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ไทย พร้อมประกาศโซนนิ่งเพื่อร่วมกิจกรรมอย่างปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ พรไพลิน ริเวอร์ไซด์ รีสอร์ท อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี เป็นประธานงานแถลงข่าว เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาดสู้ศึกครึกครื้น เล่นน้ำปลอดภัยสงกรานต์ปลอดแอลกอฮอล์ โดยมีดอกเตอร์ณัฐิศินี เต็งเที่ยง นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว อำเภอสังขละบุรี ว่าที่ร้อยตรียุทธจักรแก้วจันทร์ คณะกรรมการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว นายสุภกฤษ สามงามนิ่ม สาธารณสุข อำเภอสังขละบุรี นายสพลทวัฒน์ วงคำ สำนักงานปภ.จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสันติพิทักษ์สกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พันตำรวจโทสมศักดิ์นวลศรี ผบ.ร้อยตชดที่หนึ่งสามสี่ นายถนอมแก้วจันทร์ กำนันตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี นายแพทย์กฤษดาวุฒิยากร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขละบุรี นายอภิชาติอบอาย รักษาการผู้อำนวยการ รสวทสังขละบุรี นายสิริชัย รักวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง นางสาวอุบลวรรณคงสว่าง ผู้จัดการเครือข่าย องค์กรงดเหล้าภาคตะวันตก นางสาวณัศยา วิษณุกรโยธิน ผู้ประสานงานเครือข่าย งดเหล้าส่วนราชการ สมาชิกเครือข่าย องค์กรงดเหล้า และประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานแถลงข่าวการจัดงาน ทางด้านนางสาวพิมพ์ชนกหงสาวดีกล่าวถึงแนวทางการจัดกิจกรรมสงกรานต์ให้สอดคล้องกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และการส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมถึงการสร้างความตระหนักรู้ เกี่ยวกับประเพณีและการไม่ละเมิดสิทธิต่อผู้อื่น โดยเน้นการจัดกิจกรรมที่เน้นความเป็นไทย เคารพประเพณีดั้งเดิม รักษาคุณค่าวัฒนธรรม ให้คงอยู่ รวมถึงการควบคุมความปลอดภัยในช่วงกิจกรรมสงกรานต์และเน้นการมีส่วนร่วมระหว่างคนในท้องถิ่น โดยให้เทศกาลสงกรานต์เป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน เป็นการขับเคลื่อนประเพณีสงกรานต์ที่เน้นทั้งการอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมและการส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบที่ยั่งยืนปลอดภัย ซึ่งในปีนี้อำเภอสังขละบุรีร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการแผนอุปถัมภ์เชิงรุกเพื่อทดแทนธุรกิจแอลกอฮอล์ด้านประเพณีวัฒนธรรมและดนตรีระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณวัดศรีสุวรรณ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้ชื่อผนึกพลังทางสังคมขับเคลื่อนสงกรานต์ปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงกรานต์สนุก ปลอดภัย ไร้ความรุนแรง ถนนข้าวสาม วัฒนธรรม สังขละบุรี ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด โดยกิจกรรมทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์กรวดน้ำขบวนแห่พระแก้วขาวและรูปหล่อเสมือน หลวงพ่อโจละ ให้ประชาชนสักการะและสรงน้ำพระแก้วขาวจำลองภายในวัด สรงน้ำพระสงฆ์รางไม้ไผ่ รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ พิธีค้ำต้นโพแห่กระต๊อบโปรย ก่อเจดีย์ทราย พื้นที่เล่นน้ำ แข่งขันกีฬาพื้นบ้าน รำวงย้อนยุค สืบเนื่องจากปัจจุบันการจัดงานประเพณีสงกรานต์และการเล่นน้ำสงกรานต์ในแต่ละท้องถิ่น มีความเบี่ยงเบนไปจากแบบอย่างการจัดประเพณีสงกรานต์ที่สืบทอดมาแต่โบราณโดยมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้เกิดความสูญเสีย การขาดสติและนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นเพื่อให้การจัดงานประเพณีสงกรานต์และการเล่นน้ำสงกรานต์มีเอกลักษณ์ที่งดงาม ตามวัฒนธรรมของท้องถิ่นอำเภอสังขละบุรี จึงประกาศเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนนโยบายอนุรักษ์สืบสานประเพณีสงกรานต์แบบไทย ไร้แอลกอฮอล์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง เพื่อประกาศเจตนารมณ์สร้างพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยสงกรานต์สังขละบุรี ไม่มีแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง รณรงค์ประชาสัมพันธ์การเล่นน้ำสงกรานต์อย่างประหยัดและปลอดภัยในทุกภาคส่วน สาม ห้ามจำหน่าย ห้ามดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามมีสิ่งเสพติดในบริเวณพื้นที่การจัดงาน สี่ เครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน เด็กและเยาวชน ร่วมเฝ้าระวังในบริเวณพื้นที่การจัดงาน ห้า ทุกภาคส่วนร่วมกันอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ของอำเภอสังขละบุรี หก บังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดโดยเคร่งครัด